สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับวันนี้เรามาพูดถึงเหรียญ50สตางค์นะครับในปีสุดท้ายของการผลิตเนื้อทองเหลืองนะครับเมื่อปี 2551 นะครับเพื่อนๆในปี 2551 เนี่ย นะฮะเนื้อทองเหลืองนะครับที่เป็น50สตางค์เนี่ย ที่ผมแยกไว้นะครับเนี่ยนะ เขาจะผลิตอยู่ที่ 27,163,000 เหรียญนะครับส่วนที่เหลือก็จะผลิตเป็นทองแดงแล้วก็เป็นพระเศียรใหญ่นะครับส่วนเนื้อทองเหลืองเนี่ยก็จะเป็นพระเศียรเล็กนะครับเดี๋ยวเราจะลงดูในรายละเอียดอีกทีนะครับพอมาในปี 2552 แล้วเนี่ยนะครับเหรียญ50 200 กว่าล้านเหรียญเนี่ยนะครับจะเป็นทองแดงหมดเลยนะครับทีนี้เนี่ย รู้สึกจะมีคนค้นพบนะครับว่า ในตอนที่เป็นเดี๋ยวผมให้ดูข้อมูลตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆซูมดูนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับ ในปี 51นะครับเพื่อนๆที่50สตางค์เนี่ยเป็นอลูมิเนียมบอนซ์นั่นก็คือทองเหลืองนะครับ18มิลลิเมตรเนี่ย ผลิตอยู่เหมือนที่ผมบอกนะครับ 27,163,509 เหรียญนะครับ เนี่ยนะครับก็คือ ตัวนี้นะครับที่เป็นทองเหลืองเนี่ยนะครับผลิตน้อยลงนะ27กว่าล้านนะครับ แล้วก็เขาก็เอามาผลิตเป็น ทองแดงตัวนี้นะครับ ทีนี้เพื่อนมาดูความแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบมาให้ดูสัก2เหรียญนะครับ ทองเหลืองกับทองแดง นี่นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมฮะ ทองเหลืองเนี่ยพระเศียรของในหลวงรัชกาลที่9จะเล็กนะครับ กับรูปแบบใหม่ในปี51ที่เป็นทองแดงแล้วเนี่ยพระเศียรพระองค์ท่านใหญ่นะครับเห็นไหมครับ ทีนี้เนี่ย เวลาเพื่อนๆเจอเหรียญอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดเป็นปี 2551 นะครับเพื่อนๆดูที่พศนะครับ ปี 2551 นะครับหรือจะปีพศอื่นก็แล้วแต่นะครับ เนี่ยเพื่อนๆสังเกตนะครับในปี 51 ซึ่งเป็นผลิตทั้งทองแดงทองเหลืองคู่กันอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนะ ผมซูมก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ51นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นพระธาตุดอยสุเทพเหมือนเดิมนะครับแต่เป็นปี51นี่ก็พระธาตุดอยสุเทพปี51เหมือนกันนะครับ50สตางค์นะครับ เห็นไหมฮะ เป็นคนละเนื้อไปแล้วนะครับแต่ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะต่างกันด้วยนะครับ ก็คือกลายเป็นว่า พระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆไปเจอนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ ที่ต้องเป็นพระเศียรเล็กแบบนี้ แต่ดัน ใช้บล็อกพระเศียรใหญ่ไปปั๊มในทองเหลืองนะครับก็จะเป็นทองเหลืองแต่พระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับ เพื่อนๆรีบเก็บเลยนะครับเพราะจะเป็นเหรียญแปลกที่หายากนะครับเพราะโดยมาตรฐานแล้วเนี่ยเนื้อทองเหลืองต้องเป็นพระเศียรเล็กในปีสุดท้ายของปี 2551 นะครับจะไม่เป็นพระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับ และเหมือนกันนะครับถ้าเพื่อนๆไปเจอพระเศียรใหญ่ แต่ไม่ใช่เนื้อทองแดง ดันเป็นเนื้อทองเหลืองแบบนี้นะครับก็รีบเก็บนะครับเพื่อนๆ เพราะในปี51เนี่ย ทองแดงพระเศียรจะต้องใหญ่นะครับจะไม่พระเศียรเล็กแบบนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเจอพระเศียรเล็ก ในเนื้อทองแดงนะครับรีบเก็บนะครับเพื่อนๆเพราะจะเป็นเหรียญที่หายากนะครับเหมือนการเอาบล็อกมาปั๊มสลับกันนะครับ ส่วนในปีอื่นๆที่ไม่ใช่51เนี่ยถ้าบังเอิญเจออีกผมก็ยิ่งคิดว่ามันจะยิ่งหายากขึ้นไปนะฮะเพราะว่า ข้อต่อของปี51ซึ่งเป็นปีสุดท้ายของการผลิตเหรียญ50สตางค์เนี่ย จะอยู่ในปี51นะฮะเพราะฉะนั้นเนื้อที่ผสมกันระหว่างทองเหลืองกับทองแดงแล้วก็เป็นทองเหลืองพระเศียรเล็กเป็นทองแดงพระเศียรใหญ่เนี่ย ตรงนี้จะมีให้เห็นอยู่นะครับ ทองเหลืองก็เหมือนที่ผมบอกนะฮะ27กว่าล้านนะครับส่วนทองแดงเนี่ยผมยังไม่ได้ดูข้อมูลนะฮะว่าเท่าไหร่แต่น่าจะเยอะเพราะในปี52เนี่ยที่เริ่มเอามาผลิตเป็นพระเศียรใหญ่แล้วเนี่ยนะฮะ ก็ตั้ง225ล้านนะครับเนี่ยนะฮะเพื่อนๆเยอะมากๆนะครับคือทองแดงจะเริ่มเยอะตั้งแต่ปี51ไปนะครับ แล้วก็ทองเหลืองก็มาสิ้นสุดที่ปีนี้นะครับ เป็นพระเศียรเล็กเนื้อทองเหลืองนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอ พระเศียรใหญ่เนื้อทองเหลืองรีบเก็บนะครับหรือไม่งั้นในปี51ถ้าเพื่อนๆเจอเนื้อทองแดงพระเศียรเล็ก นะฮะก็รีบเก็บเหมือนกันนะครับ โอเคครับ รายละเอียดก็คงประมาณนี้นะครับสำหรับ เหรียญ50สตางค์ปี51นะฮะเนื้อทองเหลืองและเนื้อทองแดงนะครับ ถ้าเจอการสลับกันไปมาระหว่างพระเศียรนะครับรีบเก็บเลยนะครับ มาตรฐานของเนื้อทองแดงต้องพระเศียรใหญ่นะครับถ้าเจอเล็กให้รีบเก็บนะครับส่วนมาตรฐานของเนื้อทองเหลือง เป็นพระเศียรเล็กนะครับถ้าเจอพระเศียรใหญ่ก็ให้รีบเก็บนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสั้นๆนะครับวันนี้สำหรับข้อมูลนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของบ้านสวนลุงติ่งนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ